ว่าฉันจะใส่เสื้อที่มันเปื้อนเหงื่อใครของแกหรือไงฮะ ขอโทษหนังขี้ข้อ
คุณแม่
เป็นไรหรือเปล่าคะ
คุณแม่ ท่านประเสริฐมาทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่
ท่านคะ พวกเราจำเป็นต้องลงโทษแม่บ้านนะคะ เพราะมันบังอาจเอาเสื้อผู้จัดการมาใส่ค่ะ
แค่นี้เอง ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันเลยเหรอคะ คุณพ่อ
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณพ่อ
เรายังไม่ได้ซื้อหุ้น เรื่องภายในของบริษัทนี้ เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งลูก
เป็นยังไงล่ะ พวกเหลือบลิ้นไหล แมงงอดเม็ดงาอย่างแก ไม่มีใครก็ให้ค่าหรอก <laughs> นี่ถ้าฉันดีดนิ้วนะ แกก็สลายเป็นฝุ่นแล้ว
ท่านครับ ขึ้นไปดูห้องทำงานท่านข้างบนดีกว่าครับ
ออม เดี๋ยวลูก
เชิญค่ะท่าน
ค่ะพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อทนดูได้เหรอคะ
คุณจุ๋มเขาจะทำโทษแม่บ้านของเขา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะลูก
แต่คนที่โดนตบหน้า คือลูกสาวของคุณพ่อนะคะ พ่อจำไม่ได้เลยเหรอคะ ตอนที่พี่ลูกหมูเด็กๆ พ่อหลงพี่ลูกหมูขนาดไหน พอเลิกกับแม่ของเขา ก็พาเกลียดพี่ลูกหมูไปด้วย